จากนั้นก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็พร้อมปั่นแล้วค่ะ และนี่คือน้ำเชื่อมสูตรเร่งด่วนนะคะ สูตรทำง่าย 5 นาที สะดวกมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำน้ำเชื่อมน้ำไซรัปสูตรเร่งด่วน ไม่ต้องต้มน้ำตาล ไม่ต้องเคี่ยวให้เสียเวลา ไม่ต้องเปลืองแก๊สนะคะ สูตรนี้เร่งด่วนทำง่าย 5 นาที เอาไว้สำหรับใส่น้ำปั่นน้ำผลไม้ ใส่น้ำยำต่างๆ เก็บได้นานด้วยนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และวัตถุดิบก็มีเพียงเท่านี้เองนะคะ เจ๊ปานใช้น้ำตาล น้ำตาลทรายทำน้ำเชื่อม จะเป็นแบบขัดสีหรือไม่ขัดสีแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ อันนี้ 500 กรัม แล้วก็น้ำโซดา 1 ขวดยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปในเครื่องปั่น เครื่องปั่นอเนกประสงค์ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ และตามด้วยโซดานะคะ โซดาจะแช่เย็นหรือไม่แช่เย็นก็ได้นะคะ แต่ว่าแช่เย็นเนี่ยก็จะได้ผลดีกว่า ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็พร้อมปั่นแล้วค่ะ ปั่นไม่นานนะคะ เราก็จะได้น้ำเชื่อมน้ำไซรัปที่แบบโอ้โหสูตรเข้มข้น สูตรเร่งด่วน สีขาวๆแบบนี้มันเป็นฟองที่จากโซดานะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะกลายเป็นน้ำเชื่อมสีใสๆค่ะ เพื่อนๆดูสิคะว่าโอ้โหน้ำตาลครึ่งโลน้ำ1ขวด ได้น้ำเชื่อมสูตรเร่งด่วนแบบทันใจทันใช้มากเลย จะเอาไปใส่น้ำยำ เอาไปใส่น้ำปั่นน้ำผลไม้ได้หมดเลยค่ะ เราก็จะนำมาบรรจุใส่ขวดแบบนี้นะคะ เก็บใช้ได้นานๆเลยค่ะ เอาเข้าตู้เย็นหรือว่าไม่แช่ก็ได้นะคะ ตอนนี้บริเวณที่อยู่ด้านล่างเขาก็คือไอตัวฟองต่างๆเนี่ยเขาก็คลายตัวแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นสีน้ำเชื่อมใสๆ และวันนี้เจ๊ปานก็จะทำน้ำเสาวรสปั่นสูตรทำง่าย ใส่น้ำแข็งลงไปในโถปั่นเลยนะคะ เสาวรสอันนี้1ลูก เหยาะเกลือลงไปเล็กน้อย และน้ำเชื่อมสูตรเร่งด่วนของเรานะคะ ความหวานตามชอบเลย ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ เท่านี้ก็พร้อมปั่นแล้วนะคะ ได้น้ำเสาวรสปั่นสดชื่น เท่านี้ก็ได้ทานน้ำปั่นสูตรอร่อยแล้วค่ะ ได้น้ำเชื่อมที่แบบเร่งด่วนใช้ดี สะดวกด้วยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ น้ำเชื่อมสูตรเร่งด่วน ไม่ต้องเสียเวลาเคี่ยว แล้วก็ไม่เปลืองแก๊ส แล้วก็สะดวกมากเลยค่ะ ใช้ง่ายมากๆ ใช้ดีด้วย เก็บได้นาน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ